งัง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  บูบู โอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรนะโอเค ตื้อดื้อดื้อ ทำไมมันเกมมันเงียบจัง ผมลืมเปิดเสียงเกมเหรอ ว้ามีเพลงแล้ว โอ้ไม่มีคนดูเลยกูเศร้าอ่ะ แบบอะไรวะ ไม่เห็นหรือว่าอะไรวะเนี่ยแต่ไม่มีคนดูเลยเจ้า โอเคไปเรางั้นลง Infinity คนเดียวก็ได้วะเศร้าอ่ะ เปลี่ยนเซตแป๊บ หาตัวไม่ค่อยจะเจอเลยเยอะ โซกะอยู่ไหนแล้วนี่เอ่ออ๋ออยู่นี่ เอา อ๋อนู่นแหละ อยู่ไหนเนาะ อยู่นี่ แล้วก็ แล้วก็เดนโนต ไปฟาร์มคนเดียวก็ได้พูดคนเดียวเศร้า มันไม่เห็นหรือว่าอะไรวะทำไมไม่มีคนดูเลยวะเศร้าอ่ะ อันนี้ก็เกินไป อืม บทไม่ประกาศนะ แป๊บหนึ่งปิดเปิดไลฟ์